ลาเต้ซีสตาร์แอร์ไลน์สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดียามบ่ายบ่ายของวันนี้นะคะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่อากาศดีนะคะ หลังจากที่ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงมรสุมนะคะ ก็ฝนตกบ้างนะคะคลื่นลมทะเลก็แรงบ้างนะคะ แต่ตอนนี้ที่ฝั่งณตอนนี้วันนี้ที่เต้มาอากาศดีมากทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็ แดดออกทั้งวันนะคะ ก็เลยรู้สึกร้อนนะคะ ร้อนแล้วก็อยากของหวานอยากทานไอศครีม นี่เต้มาร้านนี้นะคะ สุชาติไอติม สุชาติไอติมนะคะก็คือไอศครีมทอดนะคะ ร้านนี้นะครับ เปิดตั้งแต่ปี 1987 หรือถ้าให้เทียบก็คือ 2530 นะคะ เปิดมาแล้วตั้ง 34 ปีนะคะ ไอติมก็จะมีหลากหลายเมนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไอศครีมทรงเครื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไอศครีมทอด หรือแม้กระทั่งไอศครีมเซเว่นอัพ ถ้าท่านใดที่เกิดรุ่นเดียวกับเต้นะคะ ก็จะน่าจะทันนะคะเซเว่นอัพเซเว่นอัพเนี่ยถ้าเกิดเด็กสมัยนี้อาจจะไม่ค่อยรู้จักกันหรอก แต่จะรู้จักกัน ในนามของสไปซ์ก็จะคล้ายๆกันนะคะ ก็จะมีไอติมเซเว่นอัพนะ มาดูไอติมกันก่อนดีกว่า ไอติมนะคะก็จะมีหลากหลายรสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตนะคะ กาแฟ สตรอเบอรี่วานิลานะคะ แต่ว่าไอศครีมที่เป็นไอศครีมทรงเครื่องเนี่ยก็จะมีให้เลือกได้ 3 อย่างนะคะ เครื่องเนี่ยก็คือจะมี 3 เครื่อง ก็จะเป็นอะไรล่ะเครื่องก็จะเป็นพวกลูกเดือยนะคะ เป็นวุ้นมะพร้าว เป็นข้าวเหนียว เป็นถั่วแดง เป็นสับปะรด เป็นฟักทองแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเชิญตรงนี้ได้ไหมเอ่ยนะคะ ชื่อน้องอะไรครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชื่อน้องโอนะคะค่ะ
น้องโอพี่ลาเต้ครับ
ค่ะพี่ลาเต้ค่ะ
เดี๋ยวรบกวนเล่าประวัติร้านสักเล็กน้อยนะครับ
ได้ ก็ร้านก็จะมาตอนนี้เปิดได้มาเกือบ40 ปีแล้วนะคะ ค่ะ ของโอนี้ก็จะเป็นลูกสาวค่ะ
อ่า
ใช่เป็นลูกสาวแล้วก็มาช่วยพ่อทำงานที่ร้านอยู่ตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ ก็แรกๆเลยก็ก่อนแกมาเปิดแกก็ขับขายเล่อะไรก่อนแล้วก็ค่อยมาตั้งร้านนะคะค่ะ
อ๋อก็ให้เดาเลยง่ายๆเลยคุณพ่อชื่อคุณสุชาติ
ใช่ค่ะนั่นเป็นชื่อคุณพ่อค่ะ
คุณสุชาติ แล้วไปยังไงมายังไงมาไอติมเป็นไอติมทอดแล้วเป็นเซเว่นอัพด้วยใช่ไหมเมื่อกี้เห็นมี
ใช่ค่ะใช่ค่ะเซเว่นก็มีค่ะเซเว่นเป็นไอติมปั่นนั่นเป็นตัวนั้นพ่อคิดเองค่ะ
อ๋อคุณพ่อคิดเอง
ใช่ ใช่ค่ะ
ร้านเปิดมาเกือบ40 ปีแล้ว
ใช่ค่ะพี่
ใช่ตั้งแต่ปี 1987 ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะราวๆนั้นได้อยู่ค่ะ
ใช่ไหมเพราะแอบเห็นในเพจอยู่นะคะ
อ๋อค่ะเพราะว่านั้นเปิดเรานับตอนที่เราขับเล่อะไรด้วยที่พ่อขับเล่แล้วก็ก่อนมาตั้งร้านค่ะด้วยความที่ชื่นชอบไอติมด้วยแล้วก็
อ๋อ
ไอประกอบด้วยแถวนี้แล้วก็ที่ภูเก็ตยังไม่มีร้านไอติมทีแกก็เลยมาตั้งตั้งร้านไว้ก่อนนะคะ
อ๋อ ค่ะน้องโอนิดนึงนะครับถ้ามาร้านเนี่ยร้านสุชาติไอติมเนี่ยจะต้องสั่งอะไรเลยจะต้องสั่งเมนูไหน
ค่ะ ค่ะก็ถ้าเกิดมาที่ร้านเรานะคะไอติมที่เราแนะนำเลยก็จะเป็นไอติมทอดค่ะไอติมไข่ค่ะแล้วก็ดั้งเดิมเลยก็เป็นไอติมทรงเครื่องอะค่ะ
ไอติมทรงเครื่องนะครับ
ใช่ค่ะ อ๋อตอนนี้มีตัวใหม่ด้วยเป็นไอติมชีสไข่ค่ะ
ชีสไข่
ใช่ค่ะเป็นเอาไข่เนี่ยไปดองดนรสชาติมันเหมือนชีสก็เลยแล้วก็โรยที่ไอติมใช่ค่ะ
ที่ ไข่ดองที่ไข่แข็งอะไรนั่นไหม
อีกแบบหนึ่งอีกค่ะค่ะคนละตัว
อ๋ออีกแบบหนึ่งนะคะอีกแบบหนึ่งโอเคค่ะก็คือร้านเปิดทุกวัน
ร้านเราจะมีหยุดเดือนละ2 ครั้งค่ะแต่ว่าต้องติดตามตามเพจหรือว่าโทรมาก็ได้ค่ะ
โอเคไม่เป็นไรไม่
จะไม่มีวันหยุดแน่นอน
ครับไม่ต้องห่วงนะครับเพราะยังไงเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ให้นะครับยังไงขอบคุณน้องโอมากเลยนะครับพี่เต้ขออนุญาตไปทานไอติมก่อนนะคะ
ค่ะขอบคุณพี่เหมือนกันค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ขออนุญาตถอดตะกร้อนะคะ ทำไมต้องใส่แว่นแดดแรงค่ะตอนนี้แดดแรงมากนี่นะคะเมื่อกี้เต้สั่งไอศครีมทรงเครื่องไปแล้วด้วยแต่ว่าเนื่องจากว่าอากาศร้อนมากนะคะน้องเขาก็เลยเอาไปแช่ตู้เย็นให้ก่อนนะครับนี่คือไอศครีมทอดนะคะที่บอกคือไอศครีมทอดข้างในก็จะมีหลากหลายรสให้เลือกนะคะคือมาเลือกที่ร้านได้เลยบอกตอนนี้ก็บอกไม่หมดนะเพราะมีหลายรสมากนะคะส่วนนี้ น่าจะเอาหลอดมาดูดแล้วนะ <laughs> นี่คือไอติมโยเกิร์ตปีโป้อะยังไงล่ะเป็นยังไงก็เหมือนกับแบบว่าเป็นไอศครีมแล้วใส่โยเกิร์ตแล้วก็เอาปีโป้ปีปีโป้ปะปะปีปีโป้เนี่ยแหละค่ะที่เรากินกันมาเนี่ยปีโป้นะครับใส่เข้าไปแล้วก็ปั่นแล้วก็กินนะครับแต่ตอนนี้ เดี๋ยวเต้จะทานไอติมทอดก่อนดีกว่านะคะเพราะว่าเดี๋ยวละลายแล้วนะครับ นี่ ข้างในเต้สั่งเป็นวานิลานะครับแต่จริงๆแล้วมีหลากหลายรสมากนะคะ ก็ กินกับ ขนมปังทอดนะคะกินเข้าไปเลย เนยนะครับกลิ่นเนยนะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยเขาโรยด้วยผงโกโก้ด้วยนะคะเขาโรยด้วยผงโกโก้ด้วยนะครับก็ เข้ากันอีกแล้วนะครับมันเป็นอะไรที่เข้ากันมากนะครับนี่คิดถึงคาราเมลเลยนะคะเนี่ยถ้ามีคาราเมลอีกนิดนึงเนี่ยคงแบบโอ้โห เบาหวานขึ้นค่ะ เด็ดไอติมทอดนะคะนี่ไอติมทอดส่วนอันนี้ นี่นะคะ นี่คือไอศครีมทรงเครื่องนะครับ ไอศครีมทรงเครื่องเนี่ย เขาจะมี ชุดนี้นะครับ จะมีไอศครีม4รส4ลูกก็คือรสเนี่ยก็คือแล้วแต่ว่าเราจะเลือกเป็นรสช็อกโกแลตรสวานิลารสกะทิก็คือแล้วแต่เราคือจะมี4ก้อนนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องเนี่ยก็คือจะมี3เครื่องที่เราสามารถเลือกได้อย่างเมื่อกี้ที่ได้บอกก็คือเดินไปที่ตรงตู้นะสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นวุ้นมะพร้าวเป็น ลูกเดือยเหมือนเต้เป็นข้าวเหนียว แล้วก็เป็นถั่วแดงหรือไม่ก็จะเป็นฟักทองหรือว่าจะเป็นสับปะรดมีเยอะแยะมากมายสามารถเลือกได้นะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งเมื่อกี้ที่น้องโอบอกก็คือ ไอศครีม7 Up นะครับแต่เต้ยังไม่ได้สั่งนะครับเพราะว่าเนี่ยไม่รู้จะหมดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะลองไอศครีม ทรงเครื่อง ดับกระหายคลายร้อนมากเลยค่ะท่านผู้ชม ปักหมุดไว้ก่อน นะครับปักหมุดไว้เลยนะที่เต้พาไปกินพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะก็ปักหมุดไว้ก่อนนะครับอดใจรออีกนิดนึงนะครับพอมาถึงภูเก็ตปั๊บก็ เปิดตามรอยเต้มาได้เลยนะครับอีกร้านนึงนะครับที่ขอฝากไว้ก็คือร้านสุชาติไอติมนะครับหรือไอศครีมทอดที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวตามลิงก์ที่แปะไว้เลยนะครับเหมือนเดิมครับ ดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็ ดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลคนรอบข้างนะครับและท่านที่กำลังรักษาตัวอยู่ทางซีสตาร์เราก็ขอเป็นกำลังใจให้หายเร็วๆนะครับพบกันใหม่กับคลิปหน้านะว่าเต้จะพาไปเที่ยวพาไปกินที่ไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย